สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูนรันพรดาวเจริญพรกับวิชาภาษาอังกฤษ English Language English Language สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับจำนวนนะคะ ตัวเลขนั่นเองค่ะ Number Number N U M B E R Number นักเรียนจะสังเกตนะคะ ป้ายด้านหลังของคุณครูนี้นะคะ จะเติมตัว s มาด้วย แสดงว่ามีกี่ตัวเลขคะวันนี้ต้องมากกว่า 2 ตัวแน่นอนนะคะ ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะค่ะ ตัวเลขแรกเลยนะคะ ตัวเลขแรกเลยของเรา O N E one 1 O N E one 1 นะคะ Two T W O two 2 T W O ขออภัยค่ะ T W O two 2 ค่ะ T H R E E three 3 ค่ะ T H R E E three 3 ค่ะ F O U R F O U R four 4 ค่ะ Five F I V E five 5 F I V E five 5 ค่ะ Six S I X S I X six 6 ค่ะ Seven seven S E V E N seven 7 ค่ะ S E V E N seven 7 ค่ะ Eight eight E I G H T E I G H T eight 8 ค่ะ N I N E nine 9 N I N E nine 9 ค่ะ และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ T E N ten 10 T E N ten 10 ค่ะ เรามาทบทวนกันพร้อมๆกันนะคะ O N E 1 1 T W O 2 2 T H R E E 3 3 F O U R 4 4 F I V E 5 5 S I X 6 6 S E V E N 7 7 E I G H T 8 8 N I N E 9 9 T E N 10 10 นะคะเราก็นับกันไปจำนวนครบจำนวน1ถึง10นั่นเองค่ะต่อไปนะคะคุณครูมีเกมให้เด็กๆมาเล่นกันพร้อมๆกันนะคะไปเลยค่ะ play game Number Dino นะคะจะมีจำนวน1ถึง10นะคะให้นักเรียนดูว่าไดโนเสาร์นะคะดูที่ท้องไดโนเสาร์นะคะว่าเป็นจำนวนเลขอะไรไปเลยค่ะ I'm Dino number 1 10 4 เห็นเลขอะไรคะเก่งมากค่ะเลข4คือ 4 good ต่อไปค่ะเห็นที่ท้องหรือยังคะว่าเลขอะไร 1 10 2 ที่ท้องเลขอะไรคะ Number 1 I'm Dino number 1 ถูกต้องค่ะมาดูกันเลยค่ะเห็นท้องหรือยังคะ Number 2 6 2 10 ก็ number 2 I'm Dino number 2 เลขอะไรคะนักเรียนเลขอะไรคะเลข3ภาษาอังกฤษว่า three สะกดพร้อมๆกันค่ะ T H R E E T H R E E three 3 I'm Dino number 3 ตัวนี้ number 5 สะกดค่ะ F I V E F I V E 5 นะคะตัวแรกของเราก็คือเป็น 7 10 and 5 คือ 5 I'm Dino number 5 เลขอะไรคะมาดูกันนะคะมาฟังกันนะคะ 6 10 9 เลข 6 ภาษาอังกฤษคือ 6 S I X 6 I'm Dino number 6 เก่งมากค่ะหน้าท้องมาแล้วหน้าท้องมาแล้วนะคะ number 10 9 10 8 I'm Dino number 10 spell ค่ะสะกดพร้อมๆกันนะคะ T E N 10 นะคะ นักเรียนนะคะ ตัวเลขมาแล้ว 9 9 6 8 สะกดพร้อมๆกันค่ะ Spell. Can you spell? N I N E 9. I'm dino number 9. Very good. ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ I'm dino number 8 6 8 7 สะกดค่ะ เรา Can you spell? สะกดช่วยกัน spell ด้วยนะคะ E I G H T 8 8 ค่ะ I'm dino number 8. I'm dino number 7. Very good นะคะ Spell S E V E N. I'm dino number 7. ทำไมอันนี้มาสามตัว เขามีคำศัพท์มาให้ให้นักเรียนเลือกว่าไดโนเสาร์นะคะ ที่มีตัวเลขอยู่ที่ท้องนะคะ เลือกให้มันตรงกับคำศัพท์ที่ให้มาเขาให้จำนวนคือเลข 8 ค่ะ number 8. What color dino is this? Number 8 อะไรคือสีไหนคะ Red, yellow, blue. สีไหนคะ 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 Yellow. Very good. 8 yellow นะคะ Next, 9 9 number 9. What color dino is number 9? Green. Number 9 มาแล้วค่ะ Number 5. What color dino number 5? อ๋ออันนี้จะเป็นสี brown, blue and pink ก็จะต้องเป็น number 5 is brown ค่ะ Number 6 6 นะคะ 6 blue, purple, pink, blue. Very good. Two purple, blue, pink, purple, blue, pink. What's the dino number 2? What color dino number 2? Blue. Very good. One, number 1. Pink 10, blue 2, orange 1. What color dino number 1? Orange.
ไปต่อค่ะ มาละ3ตัวครูให้นิยามตัวนี้เป็นตัวสีเขียวนะคะ red, pink, blue, green. Number three, number three. What color the dino number three? Oh, green. Number 10, red, pink, blue. Number 10 is pink. ไปต่อกันเลยนะคะ Seven, seven, red, purple, pink, red, purple, pink. Number 7 is red. Very good. ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ the last one แล้วนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ Number eight, number eight, purple, <laughs> sorry, red, yellow, blue. Number 8 is yellow. Very good. เก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ เก่งมากๆเลย ดังนั้นนะคะ คุณครูก็ขอฝากด้วยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ได้นับจำนวนตัวเลขกันนะคะ ทีนี้อยากให้นักเรียนทุกๆคนนะคะ ช่วยกันนะคะ ใครที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันไปมาหาสู่กันได้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนได้ทบทวนด้วยกันหรือมาเรียนรู้ด้วยกัน แล้วก็ฝากถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ถ้าสถานการณ์ปกติแล้ว เราก็จะได้พบกันในห้องเช่นเคยเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็ขอฝากผู้ปกครองช่วยดูแลลูกๆของท่านด้วยนะคะ กำชับด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมท่องคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วทบทวนบทเรียนไปด้วยสำหรับวันนี้คุณครูนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย Goodbye see ya.